นี่คืออาสมพ่อปู่ฤาษีนาพจน์ฐานวโรดาบส ก็ถ่ายอยู่ในอาสม รอบๆภายในอาสมก็มี ปู่เจ้าสมิงพราย แล้วก็พ่อปู่ฤาษีหน้ารอด แล้วก็มีสวนมะม่วง เป็น น้ำดอกไม้กำลังจะออกดอก ออกลูก นี่ก็ปู่ บรมโกศ ส่วนนั่นก็คือพ่อปู่ฤาษี หน้าวัว รอบๆอาสมปู่นาพจน์ก็ แบบเรียบๆง่ายๆอยู่ ด้านหน้าของถ้ำจำปา ภูผากูดตอนนี้ก็เป็นแสง ย้อนตะวัน ปู่ก็ พากันทุกคนมาชม นะนี่ก็มายมชิดกำลังจะออกลูก ก็ออกหลายลูกอยู่ กำลังจะออกลูก อีกสักพักก็คงจะได้กินลูกยมชิดส่วนนี้ก็คือเป็นหนวด ฤาษี นะ ก็เป็นการถ่ายทอดให้ดูกัน นี่ก็คือต้นมะข้าวหม้อแกง ของปู่นาพจน์ ใช่ปะ มีมะข้าวหม้อแกง ส่วนนู้นก็เป็นต้นมะนาว ก็ได้ชม ส่วนนี้ก็องค์พญานาค อนันตนาคราชที่คนชอบกราบไหว้บูชา กัน ส่วนนี้ก็เป็นองค์พระพุทธ ปางมารวิชัย ที่อยู่ในอาสมปู่นาพจน์ เสร็จแล้วก็ ต้นมะม่วง นะ ชื่อสิรินธร นะเป็นการตั้งชื่อ ส่วนมากนี่ก็เป็นองค์ เจ้าแม่กวนอิม ก็เป็น กระต๊อบที่เรา ไว้นั่งสมาธิ ส่วนนี้ก็เป็นองค์พระพิฆเนศวร นะ การถ่ายทำก็ ส่วนด้านนี้ก็เป็นบ่อน้ำ แล้วก็ต้นมะพร้าวน้ำหอม ปูนาพจน์ ก็รอ ว่าจะ ด้านนี้ก็เป็น พ่อปู่ฤาษีตาไฟ ก็ดู สวยสดงดงาม นี่ก็ต้นฝรั่ง ใช่ไหม แล้วนี่ก็เป็นบ่อน้ำบ่อสระบัว ก็แบบธรรมชาติ นี่ก็คือพ่อปู่ฤาษีเทพประทานพร ส่วนนี้ก็คือต้นหมากเม่า แล้วก็ มีห่านร้อง แล้วก็พาแวะมาชมกัน ใช่ไหม คือเป็นแบบเรียบๆง่ายๆของ การอยู่ แบบเกษตรพอเพียง ส่วนมากก็จะเป็น เดินเข้าไปในบ่อ ก็จะเป็น พญานาคนะ แล้วก็ ปู่ภุชงค์ กับแม่ธรณีปีไม้ผล ในบ่อน้ำปู่นาพจน์ แล้วก็อย่าพามา ชม พระแม่ธรณีปีไม้ผม องค์ใหญ่กับ พระสยามเทวาธิราช แล้วก็ พระพุทธ ปานโปรดมารดา หรือ เรียกว่าเทพประทานพร ส่วนนี้ก็เป็น ฤาษีบินหรือเทวดาบิน ฤาษีเทวดาบิน วันนี้พระปู่ฤาษีธุดงค์ ปู่ก็พามาเที่ยวชม สวนดอกไม้ ก็ขอบอกว่านี่ก็คือ อาสมพ่อปู่ฤาษีนาพจน์ 59 หมู่ 2 แล้วก็มาชม ตรงด้านนี้ก็คือ ปู่ชีวกแล้วก็พระราหูแล้วก็ ฤาษี ตาไฟ ปู่ก็ขอจบการบรรยายไว้ เพียงแค่นี้สาธุ